ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม ว้าวมี ด้วย ก็ไข่ อ๋อไข่ไดโนเสาร์
ไม่แย่งกันลูกเรามีไข่หลายฟอง
นี่ไข่ไข่ไข่
ไดโนเสาร์
เอาทอดไข่ทอดไข่
ให้เปิดเหรอคะ
ทอดไข่ทอดไข่
เอาใครเปิดให้เขาหน่อยได้ไหมให้กงเปิดให้ได้ไหม
มาเปิดให้ เอาทอดไข่ทอดไข่เอาทอดไข่ทอดไข่ โอ้ยไม่กิน
เปิดไงขอสิลูกขอให้กงเปิดให้ โถลูก ฮะ